ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ครับพี่น้องครับ บ่าวศักดิ์ศรีสิมาอัปเดตราคานะครับ ข้าวเปลือกให้พี่น้องฟังนะครับ ช่วงนี้ที่ออกเป็นข้าวสดได้หลายเนี่ย เห็นสิเป็นข้าวเจ้านะครับพี่น้องครับ ข้าวเจ้าทางภาคกลางเพิ่นเนาะครับเนาะ กข ต่างๆ บ่ว่าสิเป็น กข 85 ครับ กข 95 ครับ 5451 ครับพี่น้องครับ เบอร์ 20 นะครับ กข 61 นะครับ ที่เพิ่นออกอยู่ทางนั้นนะครับ ช่วงนี้เฮามาฟังราคาของเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ส่วนข้าวมะลิครับพี่น้อง รายงานคือเก่า ข้าวเหนียวนาปีรายงานคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวศักดิ์ศรีสิมาเริ่มต้นด้วยข้าวทางภาคกลางเพิ่น ซึ่งเป็นข้าวสดเนาะ ราคาข้าวสดปีนี้ค่อนข้างสิดีเลยได้ครับพี่น้องครับ ถือว่าตลาดนี่บ่มีเงียบเหงาครับ มีแต่คึกคักขึ้นไปทุกๆมื้อเนาะครับเนาะ เริ่มต้นจาก กข 85 ครับพี่น้องครับ กข 85 นี่นนทบุรีครับ เป็นข้าวสดเด้อครับพี่น้องครับ จังหวัดนนทบุรี 11,600 บาทครับ ราคาเยี่ยมครับพี่น้องครับ จังหวัดลพบุรี 11,300 บาท อ่างทอง 11,700 บาทครับ จังหวัดปทุมธานีครับ 11,000 บาท แล้วก็จังหวัดพิจิตร 10,200 บาทครับ นี่เป็นราคา ณ ปัจจุบัน ณ มื้อนี้นะครับ สำหรับข้าวสดเบอร์ 85 กับ 95 ครับพี่น้องครับ ต่อมานะครับพี่น้องครับ เป็นข้าวเบอร์ 20 ครับพี่น้อง จัสมินนะครับ ช่วงแรกๆนี่ก็หลายๆคนก็ย้านว่าบ่มีหม่องซื้อนะครับ แต่สรุปแล้วข้าวเบอร์ 20 นี่ มีหม่องซื้อหลาย หลายคือเก่าครับพี่น้องครับ และผลผลิตก็ดีนำเนาะครับเนาะ มีมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่สองจังหวัดนะครับ สำหรับเบอร์ 20 นะครับพี่น้องครับ ก็สิมีจังหวัดนครปฐมครับพี่น้อง ข้าวสด 10,700 บาทครับ แล้วก็มีของชัยนาทครับ 11,000 บาทครับพี่น้อง ของเบอร์ 20 เนาะ มีราคาให้พี่น้องเบิ่งอยู่สองหม่องนะครับ สำหรับ กข 61 ครับพี่น้อง กข 61 นี่ราคาอยู่ 11,000 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ กข 61 ครับพี่น้อง 5451 ครับ สายพันธุ์ 5451 นะครับพี่น้องครับ 5451 นี่ปีนี้เห็นปลูกหลายเด้อครับ สำหรับพันธุ์ 5451 เนาะครับ เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีอีก แล้วก็มีความหอมนุ่มนะครับพี่น้องครับ จังหวัดพิจิตรครับพี่น้องครับ 10,600 บาท แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ 10,700 บาทนะครับ ราคาสิอยู่ใกล้เคียงกัน แล้วก็เบอร์ 5 นะครับพี่น้อง นครสวรรค์ 10,400 บาทเนาะครับพี่น้อง นี่เป็นราคานะครับพี่น้องของข้าวนาปรัง โอ้ย แต่อิจฉาทางพี่น้องที่เพิ่นข้าวได้ออกก่อนหมู่เด้ครับพี่น้อง ราคาเพิ่นก็จั่งแม่นดีเนาะ สำหรับข้าวนาปรังนะครับ ทางอีสานนี่ แถวๆอุบลบ่มีหม่องรับซื้อบ่ครับ สิปลูกนำเบิ่งก่อนดู มาคือให้ผลผลิตดีคุ้มทุนคักแท้เนาะครับพี่น้องครับ ส่วนทางบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ ทางจังหวัดอุบลเองนะครับ ก็สิขอรายงานให้พี่น้องฟังนะครับ อยู่สองหม่องนะครับ ก็คือเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกครับพี่น้อง เพิ่นซื้อข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ความชื้นบ่เกิน 15% อยู่ที่โลละ 15 ตันละ 15,000 แสนละ 1,800 ครับ ก็ยังยั่งราคาดีๆ งามๆ ให้พี่น้องคือเก่าเนาะครับ เฮงพาณิชย์สาขาดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ข้าวเหนียวเพิ่นก็ซื้อดีกว่าหมู่ครับ 12 บาท 50 สตางค์ ตันละ 12,500 แสนละ 1,500 บาทครับ ต่อมาครับพี่น้องครับ นี่ก็ซื้อดีอีกสหกรณ์หนึ่งนะครับ เป็นสหกรณ์การเกษตรม่วง 30 อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เพิ่นซื้อข้าวมะลิ 105 อยู่ที่ 15 บาทถึง 15.25 นะครับ ตันละ 15,000 ถึง 15,250 บาทครับพี่น้องครับ เพิ่นซื้ออยู่หั่นเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่นี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แหมครับพี่น้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ซื้อ 15 บาท ตันละ 15,000 แสนละ 1,800 บาทนะครับ สหกรณ์การเกษตรม่วง 30 อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ต่อมาครับพี่น้อง เป็นราคาของโรงสีนะครับ ที่เพิ่นเปิดรับซื้อเบิดปีที่ศาสตร์คือเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ราคานี่ถือว่าเป็นราคาที่บ่ธรรมดานะครับ เป็นราคาของ 3 มื้อนั่นขึ้นอยู่ส่ำนี้ตลอด สำหรับ 3 มื้อที่ขึ้นมานะครับ ก็สิมีโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิยั่งราคาให้พี่น้อง 15,000 บาทต่อตันครับ โรงสีสหพัฒนาสตึกบุรีรัมย์นี่ยั่งราคา 15,000 บาทครับพี่น้องครับ โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาขึ้น 14,600 บาท 3 มื้อครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว 3 มื้อเนาะครับเนาะ โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนา อำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ 15,830 บาทนะครับพี่น้องครับ โรงตลาดกลางพืชไร่อำเภอเมืองศรีสะเกษ 15,200 บาทนะครับ ก็สิมีโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาแหละครับ ที่เพิ่นขึ้นราคามาที่ 15,830 บาทต่อตันนะครับพี่น้อง เกือบ 16 บาทครับพี่น้อง ถ้าเข้า ธ.ก.ส. อำเภอเมืองลด 100 ครับ จาก 15,000 เหลือ 14,900 บาทครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นราคาของโรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์ให้กับพี่กับน้องนะครับ ประกาศราคามาดังนี้แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ต่อไปก็สิเป็นข้าวหอมมะลิครับพี่น้อง ข้าวหอมมะลิทางภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีก็สิขอเว้าเป็นเฉลี่ยเป็นจังหวัด บ่เว้าเบิดทุกจังหวัดครับ ก็หลายส่วนมากราคาก็สิอยู่ประมาณเดียวกันครับ ประมาณ 14,500 ถึง 15,500 บาทครับ นี่เป็นราคาของทางภาคอีสานเฮาเนาะครับ โดยมีจังหวัดอำนาจเจริญครับ จังหวัดอำนาจเจริญนี่ 15,500 บาทต่อตันครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องครับ จังหวัดนครพนม 15,000 บาทครับ จังหวัดสกลนคร 14,500 บาทครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,000 บาทต่อตันครับ จังหวัดขอนแก่น 15,000 บาทต่อตันครับ อุดรธานี 15,000 บาทต่อตันนะครับพี่น้องครับ หนองบัวลำภู 14,500 บาทครับ หนองคายครับ 14,300 บาทครับ มุกดาหาร 15,000 บาทครับพี่น้องครับ มีจังหวัดสุรินทร์ 15,000 บาทเนาะครับ นครราชสีมา 15,000 อุบลราชธานี 15,400 บาทครับ จังหวัดศรีสะเกษ 15,200 บาทครับ บุรีรัมย์ครับพี่น้อง 15,000 บาทครับ ร้อยเอ็ด 14,800 บาทครับ มหาสารคาม 14,900 บาท ยโสธร 14,800 บาทครับ แล้วก็ชัยภูมินะครับ 15,200 บาทครับ นี่เป็นราคานะครับ ราคาที่บ่ยอมลงเลยนะครับพี่น้อง มีแต่เพิ่มสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ดีอกดีใจแทนพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ที่มีข้าวนะครับ ผมเบิดสิทธิ์แล้วครับพี่น้อง บ่ได้ขายหรอก ถ้าข้าวนาปรังงวดนี้นะครับ กข 15 ออกอีกประมาณจักเดือนนะครับ สิได้ฮู้ราคาของข้าวสดคือกันเนาะครับพี่น้องครับ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกเหนียว ข้าวเปลือกเหนียวเนาะครับ ก็สิมีหลายจังหวัดด้วยกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าสิขอเว้าเป็นภาคอีสานให้พี่น้องได้ฟังนะครับเนาะ โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพิ่นซื้อข้าวเหนียวแห้งนะครับ อยู่ที่ 12 บาท 50 สตางค์ ตันละ 12,500 บาทครับ มื้อนี้ขอนแก่นนะครับ 13,000 บาทครับ อุดรธานี 13,000 บาทครับ สกลนคร 12,500 บาทครับ กาฬสินธุ์ 12,500 บาทครับ ชัยภูมิ 13,000 บาทครับพี่น้องครับ หนองบัวลำภู 13,000 บาทครับ หนองคาย 12,700 บาทครับ จังหวัดเลย 13,000 ครับพี่น้องครับ แล้วก็ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ 12,300 บาทครับ นครพนม 11,500 บาทครับ หนองคาย 11,700 บาทต่อตันครับ อำนาจเจริญ 12,000 บาทต่อตันนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นราคาของบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นซื้อขายกันอยู่สำหรับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ยังเป็นที่ต้องการครับพี่น้อง แต่ว่าราคาก็สิเริ่มนิ่งแล้วล่ะครับพี่น้อง เท่าที่ได้สังเกตเบิ่งราคานะครับ สำหรับข้าวเหนียวนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 12 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง ก็รับได้อยู่ เพราะว่าข้าวเหนียวนี่ถ้าราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาดีนะครับพี่น้องครับ แม้สิเป็นข้าวแห้งก็ตามแต่เนาะครับ ส่วนข้าวสดนะครับพี่น้อง ทางอีสานลุ้นอีกจักหน่อยครับ มีนาแน่นอนครับ ไปปลายเดือนมีนานี่เจอกันแน่นอนครับพี่น้องครับ สิได้เว้าทางบ้านเจ้าของแบบเต็มปากเต็มคำแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ฟังของทางภาคกลางเพิ่นไปก่อนเนาะครับ ว่าเพิ่นมีข้าวอีหยังแหน่นะครับ ออกในช่วงนี้นะครับ ผลผลิตเป็นจั่งใดเนาะครับ ว่างๆก็อยากลงไปทางภาคกลางไปถ่ายแบบเต็มอิ่มคือกันล่ะครับ ไปอยู่จักอาทิตย์พุ้นนะครับ พาให้ข้อมูลมาให้พี่ให้น้องเฮาได้ฮู้คักๆเบิ่งก่อนหน้านะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องก็สมมาพาควรแก่เวลานะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับ มื้อหน้านะครับสิมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตราคาข้าวมาอีกให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ กดติดตามไว้เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้สมมาพาควร มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ